กราบสวัสดี FC สุขุสุขคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเป็นงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอไทยเจริญนะครับผมณฐานจุดวัดภูกอยนะครับอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับผมอ่ะรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ครับบั้งที่หนึ่งลำดวนทองล่องฝ่าบุ้ยสื่อมวลคักนะครับ ชุมชนไทยเจริญเป็นคนนำเข้านะครับผมบั้งที่สองนครตาวเบิกฟ้านะครับ ชุมชนหมู่สองและหมู่สามเป็นคนนำเข้าครับบั้งที่สามสายสัมพันธ์บึงหมอกนะครับผมชุมชนหมู่สี่และหมู่หกนะครับเป็นคนนำเข้าครับบั้งที่สี่อบตน้ำค่ำนะครับผมอบตน้ำค่ำเป็นคนนำเข้าครับบั้งที่ห้าเพชรน้ำงามครับ ชุมชนหมู่ห้าเป็นคนนำเข้าครับบั้งที่หกเทพไทยแลนด์นะครับผมเทพไทยแลนด์เลยนะครับผมผู้นำชุมชนหมู่หนึ่งเป็นคนนำเข้าครับบั้งที่เจ็ดน้ำตาเสี้ยนยั่งว้าวนะครับผมโอ้ซื่อมวลนะครับบิมซาลอนเป็นคนนำเข้านะครับผมน้ำตาเสี้ยนย่างอ่ะจักสิเป็นจังไดโปรดติดตามนะครับผมบั้งที่แปดแอดเทวดานะครับผมเสี่ยงเมียงล่องฟ้าเป็นคนนำเข้านะครับโอ้เสี่ยงเมียงนำเข้านะครับผม เป็นตะไลบ่นี้ บั้งที่เก้าคำไผ่ทะลุฟ้าไปหาเธอนะครับอบตคำไผ่เป็นคนนำเข้าครับบั้งที่สิบหนุ่มกทมอ่าวเทียนนะครับผมทีมงานสิงห์สองหนานะครับผมบวกหมาขาบซีนนะครับผมโอ้โหทีมงานไหมเป็นคนนำเข้านะครับบั้งที่สิบเอ็ดตำนานคำซาการสั่งนะครับผมโอ้ยบ่าวอูดบวกบ่าวต่อมเป็นคนนำเข้านะครับผมแล้วก็บั้งที่สิบสองนะครับเทศบาลคำเตยนะครับผมเทศบาลคำเตยเป็นคนนำเข้าครับบั้งที่สิบสามสืบเอาเองนะครับอบตไทยเจริญเป็นคนนำเข้าครับบั้งที่สิบสี่เคยอุทุมพรนะครับผมอ่ะชิงเงินรางวัลรางวัลที่หนึ่ง สามพัน บาทนะครับรางวัลที่สอง สองพัน บาทนะครับรางวัลที่สาม หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับผมอ่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผมส่วนตุลาการคือไอเลดาตุตุนะครับหำและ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 นะครับผมเกิบยูใสเกิบยูใสนะครับอ่ะมืออื่นอาจสิหวานเรียบนะครับผมส่วนติ๊กสีแดงจึงคืงครับเป็นมัดเดาลุงหลอดเป็นความชอบส่วนโตนะครับผมบ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนโตนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมมีเพชรนามงามครับแล้วก็แอดเทวดาแล้วก็คำไผ่ทะลุฟ้าแล้วก็หนุ่มกทมอ่าวเทียนนะครับโอ้สี่บังสี่มัดเดานะครับผมอ่ะขอให้โชคให้หมานนะครับผมอ่ะลุงหลอด FC กะขอขอบคุณข้อมูลจากไอเลดาตุตุนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ